ชั่งน้ำหนักพร้อมลุย บัวขาวชกกับนายเนสไอมาน พร้อมสั่งลาอาจเป็นคิกบ็อกซิ่งไฟต์สุดท้ายในไทย บัวขาวชั่งน้ำหนักผ่านพิกัดขอประกาศศักดาด้วยการปราบนายเนสไอมานพญาสิงโตจากสเปน สังเวยไฟต์คิกบ็อกซิ่งไฟต์สุดท้ายที่ประเทศไทย ซึ่งจะเกิดขึ้นในศึก RWS League of ราชดำเนิน ในวันที่ 2 ธันวาคมนี้ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการชั่งน้ำหนักในวันที่ 1 ธันวาคม ของมวยคู่ประวัติศาสตร์ ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆตำนานนักชกชาวไทย กับนายเยเนสไอมาน นักชกเลือดเดือดชาวสเปน โดยถือเป็นการกลับมาเผชิญหน้ากันอีกครั้งในรอบ 5 ปี หลังจากที่ไฟต์ก่อนบัวขาวได้จัดการเอาชนะน็อกนายเยเนส ไปได้ในเวลาเพียงยกเดียว ในศึกคุนหลุนไฟต์ครั้งที่ 65 ที่สาธารณรัฐประชาชนจีน ทว่าการกลับมาครั้งนี้ของนายเนสทางสภาพร่างกายและฝีมือของเขาอยู่ในช่วงที่พูดได้เลยว่าพีคเต็มที่ที่สุดในชีวิต และเคยผ่านนักมวยไทยดังๆมามากมาย อย่างเช่นซูเปอร์บอล สิงห์มาวิน และเพชรธนง เพชรโฟกัส แถมไฟต์ล่าสุดยังเอาชนะคะแนนวันเฉลิมนวลทองสนุกเกอร์คลับ ในศึก RWS จนได้รั้งตำแหน่งเป็นอันดับ 2 ในรุ่นมิดเดิลเวทของเวทีราชดำเนิน
ความพร้อมจริงแล้ว ความพร้อมเราต่อเนื่องมาโดยต่อเนื่องมาอยู่แล้วครับเนื่องจากไฟต์ที่แล้วเราได้ขึ้นสังเวียนแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เก็บตัวมาโดยตลอดแล้วก็ฟิตซ้อมมาโดยตลอดคง ร่างกายตอนนี้ก็ พร้อมปะทะแล้วครับ เรื่องหวั่นๆแน่นอนครับต้องหวั่นอยู่แล้วเพราะว่าเขา รู้สึกไฟต์ ที่แล้วก็เหมือนเมื่อ5 ปีที่แล้วก็กับไฟต์วันนี้ก็ดูเนื้อตัวเขารู้สึก เขาพร้อมเตรียมพร้อมมาอย่างดีครับผมว่าเพื่อที่จะเขาอยาก มีความตั้งใจจะมาล้างแค้นของเรา แต่ไม่รู้อาจจะโดนย้ำต่อแค้น หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเราก็ ในกรณีที่เขาได้ชกมาหรือว่าใน การซ้อมมาเราก็เห็นจุดอ่อนจุดโบ จุด ที่เราจะต้องทำหลายหลายช่องทาง
แล้วอย่างนี้เรามีความมั่นใจยังไงบ้างคะ
มีความมั่นใจจริงๆแล้วไม่ต้องกลัวครับความมั่นใจปึ๊กอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสถานการณ์บนเวทีนั้น ก็ว่ากันอีกทีว่าอาวุธแต่ละอาวุธเนี่ยมันพูดกันไม่ได้เนาะเพราะความเร็วความฉวยโอกาสของแต่ละนักมวยเนี่ยมันอยู่ที่ ของแต่ละคนว่าใครจะออกก่อนและโดนก่อน ครับมันก็เป็นวิธีของการชกอยู่แล้ว ครับแต่ว่าสิ่งที่เรา จะทำได้คือเราก็รัดกุมให้แน่นที่สุดเพื่อที่จะ ไม่ให้อาวุธเขาโดนเราได้ ครับ
ซ้อมหนักไหมคะ
เรื่องซ้อมหนักไม่ต้องกลัวเลยครับเรื่องซ้อมเนี่ยโอ้โหเรา มืออาชีพอยู่แล้วเรื่องซ้อมเนี่ยครับ จะเบาก็ต้อง เหมือน ปกติเราซ้อมมาโดยตลอดอยู่แล้ว
งั้นเราขอกำลังใจจากชาวไทยหน่อยค่ะ
ก็จริงๆแล้วก็กำลังใจ รู้อยู่แล้วว่า ล้นหลามอยู่แล้วนะยังไงก็จะพยายามทำหน้าที่แล้วก็ความมันบนเวทีให้ทุกคนได้เห็น นะครับ สเกลของบัวขาวให้สนุกอย่างแน่นอนครับ